สายมูรู้ยัง EP 6 วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะสำหรับใครที่มีหนี้สินท่วมหัวทำการงานทำการเงินสิ่งใดไม่เคยขึ้นเลยลองวิธีนี้ดูนะคะแต่จริงๆแล้วการทำวิธีนี้เราไม่แนะนำให้ทำกันแค่ครั้งเดียวแล้วจบไปนะคะเราแนะนำให้ทำอย่างสม่ำเสมอแต่อยากให้ลองทำดูเป็นครั้งแรกเนี่ยให้ทำตามนี้เลยนะคะอยากให้เพื่อนๆเนี่ย แลกเงินจริงๆแล้วเนี่ยถ้าการที่เราจะใช้วิธีสะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะคะใช้เหรียญ10นะคะเหรียญ10อย่างเดียวตามภาพที่เห็นเลยสะสมไปเรื่อยๆจากการที่เราซื้อข้าวของอะไรมาแล้วพอเราได้เหรียญ10เราก็เก็บไว้สะสมไม่ครบทั้งหมด120เหรียญนะคะเสร็จแล้วการสะสมในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการแลกจากตู้หยอดเหรียญเครื่องแลกเงินอะไรต่างๆอันนั้นถือว่าเป็นโมฆะนะคะให้ใช้วิธีการสะสมเอาแล้วเราก็นำมาใส่พานไว้ที่ห้องพระที่บ้านหรือบนโต๊ะทำงานหรือโต๊ะที่บ้านเราไว้ก่อนนะคะใส่ไว้ในผ้าขาวบางอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆสะสมเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำเงินเหล่านี้ไปชำระหนี้สงฆ์หรือหยอดตู้ ที่ใน อุโบสถวัดหรือสถานที่ที่เกี่ยวกับมูลนิธิก็ได้นะคะแต่ก่อนที่เราจะนำเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือหรือว่าชำระหนี้สงฆ์เนี่ย เราอยากให้มีวิธีการพิธีการ สั้นๆนะคะสำหรับการ ชำระหนี้สงฆ์เหล่านี้เพื่อที่จะได้ มี สายสัมพันธ์ส่งต่อไปถึงเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าก่อนหน้านี้ในอดีตชาติเราทำสิ่งใดไว้กับใครบ้างเราไปติดเงินใครไว้กับใครบ้างจำนวนเท่าไหร่เราไม่สามารถที่จะระลึกชาติได้ถูกต้องไหมคะคราวนี้วิธีนี้มันเป็นวิธีการที่อาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมเราทำงานซะหนักเลยทำงานซะทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะเป็นไปด้วยดีแล้วทำไมเราถึงพลาดเราถึงเฉียดเราถึงไปต่อไม่ได้หรือว่ามีคน นำผลงานเราไป นำผลงานของเราไปเป็นผลงานของตัวเองพูดง่ายเหมือนคนมีคนคอยปัดแข้งปัดขาตลอดค้าขายเท่าไหร่ก็ขาดทุนเจ๊งไม่มีกำไรหรือการที่อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแบบที่เราไม่สามารถมองได้เห็นเลยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะการที่เราจะส่ง การขออโหสิกรรมเนี่ยวิธีหนึ่งที่ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องก็คือการวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็แผ่อุทิศไปให้แต่การที่เราติดหนี้ด้วยเงินเนี่ย การวิปัสสนาอย่างเดียวอาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่นะคะ อาจจะต้องใช้วิธีแบบนี้ ซึ่งการเปิดการทำครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้ใช้เหรียญ10ทั้งหมดด้วยการสะสมนะคะ120เหรียญสะสมเท่านั้นนะคะ120เหรียญเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยทำวิธีแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5แบงค์20แบงค์100ตามกำลังที่ต่อไปเราดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ทำไปแล้วก็ทำวิธีเดียวกันแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะเรากลับมาที่พิธีการครั้งแรกนะคะในการที่เราจะทำการชำระหนี้สงฆ์ จากเจ้ากรรมนายเวรต่างๆให้ ขอขมากรรมนะคะโดยการที่นำเหรียญ10 บาทเนี่ยค่ะทั้งหมด120เหรียญห่อผ้าขาวบางใส่พานนะคะแล้วเราไปที่วัด อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเราอยากให้ไปวัดที่มีการทำวัดเช้าทำวัดเย็นที่ค่อนข้างเคร่งครัดถือปฏิบัติเพราะว่าเทวดาจะรักษามีเทวดาอารักขาอยู่บริเวณอุโบสถนะคะเราบางครั้งการเลือกวัดในการทำบุญก็สำคัญอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจจะเป็นวัดที่เพื่อนๆสะดวกใกล้บ้านหรือวัดที่ เพื่อนๆเห็นว่าพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็นำเหรียญที่ห่อด้วยผ้าขาวบางใส่พานเนี้ยไปที่วัดแล้วก็จุดธูปนำดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูแล้วแต่เพื่อนมีกำลังนะคะเพื่อนๆมีกำลังจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ว่าอิมินาสกาเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสกาเรนะธัมมังปูเชมิอิมินาสกาเรนะสังฆังปูเชมิ แล้วว่าอรหังสัมมานะคะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง อภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหลังจากนั้นก็ขอขมากรรมว่าข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลหากเคย ละเมิดล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมวันนี้ข้าพเจ้าได้นำเหรียญ10จำนวนทั้งหมด120เหรียญมาชำระหนี้สงฆ์ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และเทวดาประจำตัวขอให้จงเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าทำการงานค้าขาย ชีวิตครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปไม่มีสิ่งใดมาเป็นอุปสรรคนับตั้งแต่นี้บัดนี้เป็นต้นไปและบุญทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้าพเจ้าขอน้อมนำให้ทุกๆท่านที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรจงโปรดน้อมนำและอนุโมทนาบุญรับบุญเหล่านี้ของข้าพเจ้าไปด้วยเทอญ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็นำเงินไปหยอดตู้บริจาคได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสายมูรู้ยังขอบคุณค่ะ